วันนี้ครับจะพามากินข้าวมันไก่ตั๋นโบแต่บอกว่าข้าวมันไก่ร้านนี้อร่อยครับไปไปลองกัน นี่ครับผมข้าวมันตับแบบตับชิ้นใหญ่ๆนะแล้วก็มีไก่คอลลาเจนกับตับมาให้นะครับแล้วก็ยังมีไก่ทอดอีกให้ดูไก่ทอดเห็นไหมไก่ทอดน่ากินมากครับผม โคตรดี ลองครับ ชิ้นแบบบวบๆนี่ผมกินตับอยู่หรือเปล่าละลายไปเลยครับตับนี่นุ่มเนียนแบบอร่อยมากๆตัวน้ำจิ้มของร้านเนี่ยเขาจะไม่ปั่นละเอียดนะครับทำให้รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงรสขิงกับพริกเวลากินเข้าไปอร่อยอร่อยมาก อ่าข้าวมันไก่เขาก็จะมีการโรยหอมเจียวมาให้นะครับ ผมนึกว่าไก่เขาจะแข็งดูดิเหมือนแป้งมันมีหน้าที่ไปแค่ห่อแบบเอาไว้ห่อเฉยๆอะถ้าแป้งมันจะหนาหรือว่ามันจะแข็งแต่นี่มันแบบนุ่ม ใครอยากกินข้าวมันไก่เด็ดๆนะข้าวมันไก่ตั๋นโบเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยผมว่าไก่ก็อร่อยตับก็นุ่มนะครับข้าวก็ดีน้ำจิ้มก็เด็ดครับอยากให้ลองกินดูว่าใครที่เคยกินแล้วเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยแต่ถ้าใครยังไม่เคยกินอยากให้ลองแวะไปกินครับเขามีอยู่ห้าสาขานะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันว่ามีที่ไหนบ้างนะครับส่วนที่ผมนั่งกินอยู่คือนาคนิวาสครับผมเจ๋งมาก